จังหวัดอีสานใต้ ห้า จังหวัดเนี่ยชาวบ้านก็บอกตุ้มตุ้มต่อมต่อมกันตลอดเลยนะแล้วแบบบางทีที่น่ากลัวคืออะไร
อืม ครับ
มันชอบมีพวกโดรนอะแสงกระพริบกระพริบเข้ามาเนี่ย
อ่า
เห็นว่าอยู่จังหวัดอีสานใต้มันก็อ่ะก็คือพื้นที่ชายแดน แต่ตอนนี้เหมือนลามเข้ามาแล้ว
ขยับเข้ามาใกล้กรุงเทพแล้วปริมณฑลด้วยรวมถึงในส่วนของสมุทรปราการด้วยตอนนี้ผวาครับประชาชนเริ่มผวากังวลต่างๆนานาเพราะว่าโดรนปริศนาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ขยับเข้ามาใกล้และและพื้นที่ที่โดรนปริศนาเนี่ยขยับเข้ามาใกล้นั่นคือพื้นที่ของ ท่าอากาศยาน
อืมสนามบิน
สนามบินครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีประชาชนหลายคนเนี่ยได้บันทึกภาพไว้ได้แล้วก็นอนไม่หลับเลยครับเพราะว่าเจอโดรนปริศนาหลายลำชาวบ้านอยากวงเล็บตัวโตๆบอกว่าฉันแยกได้ว่าอะไรคือโดรนอะไรคือเครื่องบินอะไรคือดาวแต่อย่างไรก็ตามครับก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของประชาชนในฝากฝั่งของฝ่ายความมั่นคงเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นเลยนะครับไปชมภาพกันเลยนะครับเป็นภาพโดรนปริศนานะครับที่บินอยู่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิครับที่ชาวบ้านในตำบลหนองปลืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการถ่ายเอาไว้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านครับนี่เห็นระยิบระยับแบบนี้บอกว่าโดรนเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นไฟกระพริบกระพริบเป็นกลุ่มๆเลย
โอ้ ค่ะ
ในช่วงตอนกลางคืนครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเห็นเป็นกลุ่มก่อนจากนั้นโดรนก็ค่อยๆกระจายตัวออกไป
อืม
เมื่อพยายามซูมกล้องจากโทรศัพท์เนี่ยซูมเข้าไปใกล้ๆก็พบว่า เป็นลำที่ใหญ่ขึ้นเห็นได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ อืม
ทำให้รู้สึกกังวลเพราะพอซูมปุ๊บเห็นปั๊บมันก็จะเริ่มกังวลแล้วว่ามันคืออะไรยอมรับนะครับว่านอนไม่หลับ
ค่ะ อืม
ทั้งจากที่ตัวเองถ่ายได้และคลิปที่ตัวเองส่งให้เพื่อนๆและคลิปที่ดูของเพื่อนๆทำให้นอนไม่หลับเลยทีเดียวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ชาวบ้านครับ
อ่ามันเริ่มตั้งแต่ทางเขตบางนาตราด
อืมครับ
แล้วมันก็เลื่อนเลื่อนตัวมาเรื่อยมามาทางเขตทางหัวตะเข้
ครับ
แล้วพอดึกๆแล้วอ่ะมันไปทางเขตตะวันออก
อืม คือเหมือนกับบินวนรอบรอบสนามบิน
บินวนใช่ ใช่พื้นที่รอบนอก
แต่ถ้า ถ้าดูจากเมื่อคืนมันคือเห็นเป็นลำโดรนเลยไหม
เห็นครับ
เห็นเลย
ครับการเคลื่อนตัวการอะไรเป็นโดรนเลย
ครับทางพลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุดครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเผยว่าคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้เป็นโดรนจริงครับและบางคลิปอาจจะเป็นไฟกระพริบของเครื่องบินที่อาจจะบินสวนทางกันเพราะฉะนั้นภาพบนท้องฟ้าและคลิปที่บันทึกได้มีทั้งโดรนและมีทั้งเครื่องบินครับซึ่งทางตำรวจสืบสวนนะครับได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับโดยได้โดยบอกว่าใครที่นำโดรนขึ้นบินเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีความผิดแน่นอนนะครับส่วนโดรนที่เห็นในคลิปเนี่ยคาดว่าเชื่อว่าเป็นโดรนที่ใช้บินทั่วไป
อืม อืม
ไม่สามารถก่อวินาศกรรมบริเวณสนามบินได้แต่เพื่อความไม่ประมาทและเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยทางชุดสืบสวนก็จะเฝ้าระวัง
ค่ะ
รอบๆสนามบินอย่างเข้มงวด
อืม
อย่างเช่นในช่วงตอนกลางคืนนะครับทางด้านพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณเนี่ยท่านเป็นผู้กำกับการสภ.บางแก้วก็ได้นำกำลังพลเนี่ยทั้งในและนอกเครื่องแบบไปตรวจสอบนะครับจุดตรวจบนถนนสุวรรณภูมิสายสามซึ่งเป็นถนนทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองนะครับซึ่งท่านก็ไปตรวจสอบนะครับบริเวณที่มีหลากหลายคนบอกว่าอาจจะมีดวงไฟบริเวณนั้นบริเวณนี้ท่านก็กระจายกำลังออกไปซึ่งการตรวจเนี่ยไม่ได้เป็นการตั้งด่านแบบนี้เฉยๆนะหลายคนอาจจะบอกเอ้ยนี่มาตรวจวัดเครื่องดื่มหรือเปล่าไม่ใช่ครับเพราะว่าตำรวจกลุ่มนี้นะครับทีมของตำรวจเนี่ยจะมีอุปกรณ์ในการสแกนสัญญาณของโดรนด้วยเพราะฉะนั้นรถที่ผ่านไปมาเนี่ยจะมีอุปกรณ์ในการตรวจจับแล้วก็สแกนหาสัญญาณโดรนด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทางตำรวจและฝ่ายความมั่นคงเนี่ยห้ามบินโดรนอยู่แล้วเป็นกฎสากลเลยว่าห้ามมีอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเนี่ยบินภายในรัศมีสนามบินเนี่ยเก้ากิโลเมตรดังนั้นใครที่ขึ้นบินเนี่ยนะครับผิดกฎหมายแน่นอนจากการตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในช่วงค่ำที่ผ่านมาก็ยังไม่มีรายงานว่าพบโดรนแต่อย่างใดนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยก็มีฝากฝั่งของนักวิชาการออกมายืนยันเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ด้านอาจารย์เจตอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยท่านก็บอกว่าโดรนเนี่ยผมก็เห็น
ค่ะ
ในระหว่างที่อาจารย์เนี่ยไปต่อ เอ็ม อาร์ ที พอดีแล้วอาจารย์ก็เห็นเลยว่าลักษณะการบินขึ้นบินลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยโดรนแน่นอนแล้วก็มีจังหวะกระพริบที่ชัดเจนนะครับซึ่งอาจารย์บอกว่าจังหวะกระพริบของโดรนกับเครื่องบินมีความแตกต่างกันอาจารย์ก็ยืนยันว่าอาจารย์ก็เจอเหมือนกันดังแบบภาพนี้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นภาพที่อาจารย์ถ่ายจากในส่วนของ เอ็ม อาร์ ที ที่อาจารย์ไปต่อรถแถวแถวแยกติวานนท์นะครับอ่ะฝากฝั่งด้านพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์นะครับเสนาธิการทหารบกในฐานะเลขาธิการกอรมนเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานเพิ่มความระวังมากขึ้นและดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไหนบ้างฮะรู้ไหมฮะ
อา ค่ะ
จุดที่คนเยอะๆท่านกำชับเลยว่าจะต้องมีการตรวจอย่างเข้มข้นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าอย่างน้อยแล้วเนี่ยเราเป็นการป้องปรามไม่ประมาทและเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ อืม อืม
ในส่วนของกองทัพอากาศไทยก็ได้โพสต์ขอความ ช่วยเหลือ
อืม
ขอให้ประชาชนร่วมกันเป็นหูเป็นตาแหละเพราะว่าถ้าอากาศยานในกรุงเทพก็มีอีกหนึ่งแห่งนั่นก็คือ
ค่ะ
ดอนเมืองเพราะฉะนั้นก็มีคู่มือออกมานะครับว่าวิธีการสังเกตการแยกแยะและการบันทึกหลักฐานเป็นอย่างไรอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับเพื่อการปกป้องประเทศและความปลอดภัยด้วยส่วนโทษนะจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน
ดอนเมือง อืม
สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตอนนี้อย่ามาเล่นอย่ามาบินนะครับแล้วก็อย่ามาอ้างว่า
ใช่
ไม่รู้ไม่อะไรตอนนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขารู้กันทั้งโลกแล้วว่าห้ามใช้โดรน
อืมนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ